สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พาเบิ่งผลงานเมื่อคืนนี่ยี่สิบคู่พี่น้อง สวยงามพี่น้องเห็นบ่ นั่นผมเอาหญ้าใส่เขานำนะครับ โอ้พี่น้อง เต็มบ่อเลยพี่น้อง มันสิไข่ประมาณห้าหกคู่นี่ผมว่า คู่อื่นบ่ทันไข่นะครับพี่น้องผมว่า แต่ว่างามแล้วซ้ำนี่ผมสิบ่เอาออกผมสิไว้นี่เลย ให้เขาบ่อเองเลยนะครับพี่น้องหญ้าก็ไว้นี่นะครับ ไข่ก็ปล่อยมันเป็นอันนี้เอง บ่อเองเลยหรือว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอไอ้จั่งซี้ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ เอาแต่พอแม่พันธุ์เขาออกก็พอ ครับ ปกตินะครับถ้าถ้าผมอยากได้หลายๆผมใส่ลงเต็มเลยเอ้ยบ่น้อยดอกผมลงเต็ม ผมเอาลงนิดเดียวลงเนี่ยยี่สิบคูณถือว่าน้อยอยู่นี่ถือว่าน้อยอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่อใหญ่บ่อขนาดสี่คูณสี่เต็มบ่อนี่ มันก็บ่น้อยเด้พี่น้องยามเป็นตัวออกมานะครับ นี่ สวยงามบ่พี่น้อง ผมว่าผักใส่เป็นธรรมชาตินะครับมันถือกินผักถือกินน้ำไม่นะผักไม่แน่ หญ้าไม่แน่เรื่องธรรมชาติเขาก็ได้ ออกไข่ให้ครับ เขาก็ปวดไข่น้ำนะว่าเขาสมบูรณ์น้ำนะครับเขาเลยออกดีครับถือว่าออกไข่ได้แหละถือว่าทำนี่ บ่หลายนะครับเพราะช่วงนี้ มันขายบ่ค่อยออกนะครับ ปกติถ้าเขาได้ไข่ทั้งนี้แล้วนะครับถ้าเขาอยากได้หลายอยากได้ดีๆนะครับ ปกติผมเห็นผมก็จะเอาไข่ไปล้างออกนะครับ ล้างดีๆแล้วมาหว่านดีๆนะครับอันนี้ผมสิบ่ล้างบ่หว่านผมสิไว้จังซี่เลยจังซี่ล่ะพี่น้อง ให้เขาอยู่แบบของเขาเลยนะไข่ผมก็สิบ่ออกให้เป็นให้เป็นอาหารเขาจากสามมื้อ นะครับผมสิปล่อยไว้จังซี่แหละจักสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อจังซี่ให้อาหารเขานะครับ ให้เขากินไข่เขานี่แหละนะครับ ให้เขาสะเดิบหมู่นี่แหละกินไข่กินหญ้าหมู่ผมไว้นี่แหละครับมันเป็นธรรมชาติ อ้างอิงธรรมชาตินะครับมันบ่แม่นบ่อดิน นะครับ นี่ แวบลงบ่ท้อง เบิ่งอันนี้ตัวแวบลงบ่ บ่แวบแต่ว่าเขาคงสิสบายท้องขึ้นนะครับ เพราะว่าท้องเขาแน่นมาแต่แต่หมู่บ้านนี่เบิ่งแต่ แน่นมาโดนแล้วนะพี่น้อง แน่นมาได้สองเดือนมันแน่นท้องจะว่าไข้ออกซุมื้อซุมื้อบัดว่าฝนตกลิ้นจอกๆมาเนี่ยไข้หลุดครับ พอเขาสมบูรณ์คักนะครับ ครบชุดนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง มันไปเบิ่งในบ่ออีกบ่อหนึ่งมัน พี่น้อง ไปเบิ่งบ่อแม่พันธุ์ นะครับ บ่แม่พันธุ์กับไข่คือกันพี่น้อง <laughs> ตรงไหนก็ถือกินกัน นั่นน่ะไข่นะ ผมลองเงินว่าซั่น เห็นบ่พี่น้องไข่เลย บ่ได้รับแต่ว่าไข่มันนี่บ่ได้รับการผสมเลยครับ บ่ได้รับการผสมมันก็บ่เป็นโตเด้ มันบ่คือไข่หมู่นั่นเด้นะครับ ที่พื้นที่จำกัดเด้อจังไข่อยู่สงสัยผมเอาน้ำใส่หลายโพดเขาเลยไข่อย่างนี้บุ เพราะว่าน้ำฝนมาใหม่ ว่าที่หมู่บ้านมันเก่ามาล่ะพี่น้องน้ำเก่าบัดนี้เอาน้ำใหม่ใส่ เขาสิกินเป็นน้ำใหม่เลย ไข่เลย มันสิเปลี่ยนน้ำให้เขานะ เปลี่ยนน้ำบ่ใส่หลายโอ้ยหลายโพดว่า แต่ที่มาซ่อมบ่อนี่นะครับ แต่ว่าบ่อบักเถิกนี่สบายเลยบักเถิกนี่ เห็นบ่พี่น้อง บักเถิกนี่สบายบ่ได้ยากไผเล่นอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ นี่คอยเล่นนี่ครับ นี่ นะครับ สวยงามบ่พี่น้องบักเถิก ตัดหน้าบ้านน้องแรงบ่ทันแล้วอยู่ตัดต่อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งข้างลึกเลยพี่น้อง ข้างลึกเขา นี่ พอดีทำนี่พอดีเลย มันออกมาเป็นตัวเนี่ยบ่น้อยเลยพี่น้อง ปวด ตักลากอยู่นะเดี๋ยวจับเมียพอเมียพันออกก่อนพี่น้อง ในเวลาละ เอาคลิปนี้ก็ทำนี้แล้วพี่น้องผลปรากฏการไข่ก็สุดยอดครับใช้ได้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมาแรกมาเรามาดูผล ผลงานนะครับ ว่าเขาโอเคขนาดไหนนะครับว่าการฟักตัวเขานี่ดีขนาดไหนนะครับ ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ